หากพูดถึงจังหวัดอ่างทอง หลายคนจะนึกถึงภาพเกษตรกรรม การปลูกข้าว พืชผัก และผลไม้ต่างๆ ซึ่งน้อยคนที่จะได้รู้ว่า ยังมีวิถีการเกษตรที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในด้านปศุสัตว์ นั่นคือ การเลี้ยงแพะเนื้อ จากข้อมูลเมื่อปีพุทธศักราช 2567 จังหวัดอ่างทอง มีเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะจำนวน 361 ราย มีจำนวนแพะเนื้อทั้งสิ้น 5,952 ตัว สามารถส่งออกแพะเนื้อสร้างรายได้มากกว่า 19.6 ล้านบาทต่อปี โดยมีเกษตรกรผ่านการรับรองคุณภาพฟาร์ม มาตรฐาน GFM จำนวน 25 ราย และการรับรองฟาร์มปลอดโรคจำนวน 22 ราย เกษตรกรมีความเข้มแข็ง สินค้ามีมูลค่าสูง แพะเนื้อจึงเป็นวาระที่สำคัญหนึ่งของจังหวัดอ่างทอง ในการขับเคลื่อนสู่ BCG Model และการผลักดันกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ สู่มาตรฐานฟาร์มที่ดีมีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับสามารถยกระดับเข้าสู่ตลาดสากล ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเน้นการบริหารงานแบบครอบครัวเชิงวิชาการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะ ทั้งจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนของจังหวัดอ่างทอง ที่ให้การสนับสนุนเพื่อให้ได้คุณภาพของเนื้อแพะที่เท่าเทียมกัน ถ่ายทอดภูมิปัญญาความรู้ใหม่ เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรได้ ทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรคนเลี้ยงแพะเนื้อแห่งนี้ดียิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยในการพัฒนาอาชีพคนเลี้ยงแพะ คือการดูแลแพะ ทั้งในเรื่องของอาหารที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น การเพาะปลูกหญ้าแพงโกล่าไว้เป็นอาหารของแพะ การทำอาหาร TMR หรืออาหารหมักของแพะที่มาจากธรรมชาติ 100% และการเจาะเลือดตรวจหาโรคบูซิโลซิสหรือโรคแท้งติดต่อของแพะทุกๆ 6 เดือน ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ในการจัดทำเป็น Smart Farmer โดยการใช้เทคโนโลยีมาควบคุม ตรวจคุณภาพของแพะให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น นำไปสู่แพะเนื้อที่มีคุณภาพที่พร้อมจะส่งออกไปต่างประเทศ และกลุ่มประเทศที่มีความต้องการ รวมถึงการแปรรูปเนื้อแพะ อย่างเช่น เนื้อแพะแดดเดียว เนื้อแพะคลุกฝุ่น เนื้อแพะสวรรค์ และผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกมากมายที่ทำมาจากเนื้อแพะออกมาจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจครับ